เช่นเคยครับ จานเอ
ก็วอดครับ
กอวอดอีกแล้ว ฝนตกไม่ใช่ปัญหาครับจานเอบอกไม่ได้มามอไซค์ครับ
ไปบ่อพลอยให้แตกเลยครับ
บ่อพลอยมีอะไรดีครับ ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวรู้เลยครับ
ถ้าไม่ดีไม่ไปอาทิตย์ละ2-3 วันนี่นะครับ
อาจารย์ท่านไหนที่จะมาเมืองกาญช่วงนี้ก็ดูพยากรณ์อากาศให้ดีนะครับ เพราะฝนยังไม่หมดครับ มาเส้นทาง เลี้ยงโรบินสัน ชั่วโมงนี้ทางไม่ดีครับถ้า มาเส้นอื่นได้เลี้ยงดีกว่าครับ
นึกว่าอยู่นอกอวกาศครับ นึกว่าอยู่ดวงจันทร์ นี่ทางเส้นนี้นึกว่าอยู่ดวงจันทร์ครับ
การเดินทางครับ การเดินทางต้องมีอุปสรรคเสมอครับ
ในเมืองขนาดนี้นอกเมืองจะขนาดไหนครับ <laughs> โอ้ ใครเป็นลิซิดวงไม่แนะนำให้มานะครับแตกเชียวครับ
เลี้ยงได้เลี้ยงเลยครับเส้นโรบินสัน บ่อพลอยครับ เราเดี๋ยวจะย่องไปเสียบนกป่าเสียงเล็กตัวนี้นะครับ จันเออยู่ฝั่งครับนู้น ฝั่งทางฝั่งนู้นครับ จันอาร์มกับจันไออยู่ข้างในนนติดกันแล้วนะครับกำลังตามออกมานะครับฝากติดตามนะครับ
ติดไง
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวนกบ่อพลอยนะย้ายไม่เหอะ มันติดง่ายเกินไม่ได้ลุ้นเลย เว้ย ไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ
หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่มัน ต้องอย่างนี้ตายตาย
ไปครับนกป่า มาไม่ถึงครับไม่ใช่ถิ่นเดี๋ยวเราตามไปครับ ตามไปดูกันครับ ไม่มีตัวสู้ก็ย้ายใหม่ครับ เดี๋ยวฝากนะ ไม่มีตัวสู้เราก็ต้องย้ายหมายครับ โอ้ใครจะไปกล้าเดินครับช้างสองตัวเลย
ทางมาแล้วครับรูป แล้วอะไรเกาะดำๆแข้งบนเลย
เยี่ยวครับ
เยี่ยวนกเข้า
เยี่ยวเต็มเลยครับ สนามมาก่อนเมื่อกี้จะที่บ่อน้ำจะต่อยเสียงใหญ่เนี่ย เยี่ยวทางนั้นเลยครับ
เข้าเลย ช่วงนั้นก็เยี่ยวเต็มเลย
ใช่เยี่ยวเยอะตอนนี้ ตรงไหนก็เยี่ยว
เยี่ยวหรือนกเอี้ยงอีกา
บ่อพลอยนก มาอันนี้ตอนนี้ถ้านกต่อไม่แข็งจริงไม่ทำ เจอเยี่ยวนี่ถือกับ เป็นนกปากเจ็บเลยนะครับทีนี้เยี่ยวเยอะมาก
อีกา
ถึงจะไปใช้ เยี่ยวนกเข้า
นกแก้วนกอะไรวะ
นกแก้วเยอะ ถึงจะไปใช้เยี่ยวนกเข้ามันเป็นเยี่ยวหัวจุกครับ
ห้างยาวคุ้ยแล้วก็ว่าวเขาว่าว
มีแก้วมุ้งหมาฟุ้งนะ โอ้โหล้อเลยครับไม่เห็นด้วย
เลยดีอ่ะ เลยดี
ตรงไหนก็ติดใช่ไหม
ติดเฉย
นี่ใครบอกงั้นมึงไปต่อไก่ที่ปักไว้กลางเกาะกลางใช่ไหม เป็นใครลงไก่เฉลยดี ไปปักไก่ไว้กลางเกาะกลางไฟแดงเลยครับงั้นน่ะ <laughs> เฉลยดี
เดี๋ยวไปหมด
ไม่ได้มันจะติด
ตำรวจมาเล่นหมดเลย
ความกล้าอยู่ไหนมั้ง
อืม
นู้
แห้งพาดเพื่อที่วันนี้จะมาพาดต้นแห้งโดยเฉพาะ
อือหือ
จะพางรอไปเลยมันเอง ดูดิ
นกเข้าแล้วลุง ครูนั่นเลยนั่นน่ะ มารีเปล่า
ไม่ใช่นี่มาดี น้อยดาดำ
อีตัวนี้เมื่อไหร่คุณแพทย์เลยเว้ย
ไอ้นั้นมันไอ้นี้ ไอ้อะไรวะคุณมันเน็ต
เข้าไปก็เยียบไปนะ
มันไม่คูสู้ดิน่าจะ
เฮ้ยเงียบไปแล้วเว้ย ติดแล้วเว้ยไอ้ติดแล้ว สะบัดผ้าขาวหมาแล้ว
เออให้เขาติดเถอะถึงได้
ติดแล้วนะสะบัดผ้าขาวหมาแล้วนะ ติดแล้วนะ
ติดแล้ว ติดแล้ว
สะบัดผ้าขาวหมาแล้วนะ
ปนไอ้ปน
มาแล้วมาแล้ว
ให้เอาไม่เป็นไร
ไอ้มัง
เฮ้ยหรือว่าเขาเห็นเอมาเปล่า
ตัวเทียนใหญ่จริงไอ้ตัวเนี้ย
ติดแล้วนะ เห็นไหม
โชว์มาด้วยดูดิ ไม่คุมผ้าด้วยโชว์มาด้วย
มีจานซักอยู่ทางนู้นอีกคนนึงครับ
อาจารย์สังกา
น่าจะติดเลยนะครับ
มุด มุด
จานซักซาไม่มีรูด
กูแรกมึง
วันนี้เขาเอาซาไหนมาปะ
มันไม่สู้
ครับ สาวเทพ
จันซักเศร้าหรอก
เอ เจ้าล็อก
ไม่มีลงลิฟต์รุ่น บันไดทีละขั้น
ถ้ามันสู้ติดแล้วนะมันไม่สู้
ต่อไม่มันต้องนกบ่อพลอย ติดง่ายเกิน ไม่ได้ลุ้นได้อะไรเลย
เอาจนได้เหมือนกัน
โห
ก็ครูคนนั้น
มันน่าจะติดนานแล้วเขาหลับบอกกูว่าน่าจะตื่นตอนมึงโทรไปแล้ว
ดึกด้วย
ก็นกคูกันเป็นชั่วโมงอะ
บินไปติดเลยบินไปติดเลยบินไปแล้วบินแล้วติด
ติดป่ะ
หัว
ในตัวนี้
เกือบแม่ง
ใช่เหรอ
เกือบบินไปติดเลย <laughs> น่าจะม่านจริงนะ ถ้าบินไปติดนะ
โอ้ถ้าบินไปน่าจะตีหลุดมัน
ติดป่ะพี่ตั๊ก ติดป่ะ ติดแล
เดี๋ยว้ที่
ว
แล้วติดมั้งฮะจะได้มีกำลังใจมาเที่ยวมั้ง
ฮะ
โอ้โห
โหข้องดีดิ
โอ้นานจริง
ไอ้นั่นลั่นแล้วนะ
อยู่หน้าชานเลย
บินรกบินไปเมื่อกี้นึกว่าจะติดแล้ว
นู้นอันนู้น อันนู้นน่ะ
อืม นกดิ่งไปห้าวเลยพี่เนี่ย
ใช่เหรอ
ขึ้นจากลุงกูนี่โดนมาแล้วก็บิน
ร้อยครับจันทักม่านแล้วครับ
ดิ่งอยู่นั่นเลย แล้วก็หยุดที่ต้นข้างๆกันแหละ
ติดไม่ปลดด้วยอะไรไม่ว่าเนี่ยติดไม่ปลดเลย
ออกซื้อหน่อย
อีกฝั่งหนึ่งนกเฉลยอีกฝั่งหนึ่งคิงครับ
อีกคนกิ่ง นี่ติดไอคอนนี้ป่ะไอคอนหมันมาเต้ป่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเข้าไปดูใน YouTube ด้วย เดี๋ยวจะเมย์ไปลง YouTube ก็อันแต่พี่เดินมาจากนู้นอะ แต่ตรงนี้ก็เสียงใหญ่แต่ตะเมย์บอกแล้วเสียงใหญ่ตรงนี้
แต่เสียงครูเสียงไม่ใหญ่นะ
คนละตัวเปล่า
จันทักรอเส้นใหญ่
ตอนนั้นแหละ
เสียงครูมันเล็กกว่าเสียงนกต่ออีก
มีตัวเดียว มีตัวเดียว แต่ครูอึด
ครูช่วย
ครูนานครูอึดครูยาว
โอ้ยสี่ดีด้วย
ที่ดีไหม
แล้วไปห้างไปกินอะไรขนาดมึงไปลงไอ้นี่มันลง
เนี่ยลงแดงๆนี่แหละ
มันน่าจะลงคลองมาเนี่ย
เนี่ยนะถ้าไอ้สักพาต้นเนี้ยติดนานแล้ว
ต้นไหน
ต้นนี้ผมบอกอะ
ต้นเล็กก็เลย ก็ไม่รู้ก็อ่านบอกต้นข้างต้นข้างไอ้เหี้ยกูมองเห็นต้นนู้น
อยากจะยักปักหลักเลยต้นนั้น
หนึ่งแต้มครับ
รอต้นใหญ่เลยอ่ะ
เข้าจันไอกับเขาไม่ยอมติดครับ
ทำไมแกไปเลิกพูดแล้ว
โอ้สวย
โอ้ยตัวนี้ถ้าติดจะโถนกแม่งไม่มีสมองหรอกไอ้เหี้ยเนี่ย คิดอะไรไม่ได้แล้ว มึงดูพลาดนกเลยอ่ะเมื่อเอาไปตั้งพิงไว้ใช่ไหม
มันตัวเมีย มันไม่สู้
เนี่ยหลานผมไอ้เด็ก4-5 เดือนมันยังพลาดดีอยู่นี่
ทำไม
แต่มันครูไอ้นี่
มาก
จานซักม่านหนึ่งแต้มจานอาร์มหนึ่งแต้มนะครับ
มันแค่เด็กไหมไงได้แค่ไหนละมั้ง
แล้วก็ติดอีก นี่ครับ จานไอซ์ชายาพัฒน์ทรงเดช
เฮ้ยแม่ อ๋อนี่เอาผ้าเอาคอนมาพาดรองให้แล้ว
เขาว่าใช้ได้พอดี ต้องให้เขาทำต้องทำพี่
เปลี่ยนเถอะพี่
ฮะ
เปลี่ยนก็สวยในคอนนะเนี่ยเขาจะให้อย่างเงี้ยนะที่บ้านผมมีเพียบเลย ถ้าคอนพี่เอารับชอบมาตายเนี่ยนะถ้าไอ้งออย่างผมเนี่ยไม่มีอ่ะผมไม่ได้เก็บ มีแต่บ้านไม่อ่ำ แต่คอนอย่างเงี้ยที่บ้านเพียบเลยเท่าเนี้ย
มันมีประคอนม่านคอนไม่ม่านหรือไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวหรอกมีขอนมันขอนมาก
นี่คอนม่านเลยนี่
พาดให้ดีอย่างเดียวแหละ ถ้าอย่างนั้นพี่ต้องเอามาเต็มพันใหม่ จริงเพราะว่าทางนู้นเพราะว่าลบมาหลายคน
โหขอนย่างเท่นะครับ ข้อได้ไหมครับอาจจะคอน
เอาดิ
โอ้โหนั่นคอนหรือว่ากระบอง
สวยจัด
ไม่จริงสวยๆมีพวกหมดแล้ว
เจอเซียนครับนี่ครับใหม่เจ้าพ่อแม่งเรียกมาอีกแล้ว โอ้โหรอบไปแล้วเจ้าพ่อก็เรียกมารอบมึงแล้ว วันนี้โดนอีกแล้วครับพวกมากันเพียบปะอีกแล้ว
โอ้โหเจอแต่คนหน้าเฮ็ดโอ้ย
เจ้าพ่อเล่นอีกแล้ว
ผ้าสวยไหมเขานะ
ก็พอได้อยู่
มับ
ตัวอีกทีเสร็จ ฮึบ
ติดไหม
ที่เก้า
ติดไหม
อันนี้ห้ามถูกทางนะ
มันหันทุกทางหน่อยอย่างเงี้ย ที่ทุกทางหน่อย
เขาหันออกเหรอหรือหันเข้าอะไร
หันออกอีกแล้ว
อันนี้อยู่ข้างหน้ามันนั่นแหละ
ติดดังไหม หรือฟังเสียงร้องอย่างเดียว
บางทีก็เงียบ
ฟังเสียงร้องอย่างเดียว
มันตีดังไหม
บางทีก็ได้ยินบางทีก็ไม่ได้ยินหูไม่ดีถ้าหูดีหูดีๆยังอามน่าจะได้ยิน ก็ที่อามได้ยินนะคิดว่ามันจะใช่หรือเปล่าไม่รู้เลยนะ
อันนี้มันนกคิปปี้ใช่ไหมอาจารย์เหรอไอ้ตัวเนี้ย
จิบไม่เงยหัวเลย
มันต้องเข้าอะไร แล้วมันดีไหมเรื่องแต่มันเข้าติดตีจนได้แหละ
ดี มันไม่ค่อยจะเจอดิ
แล้วก็คลิปปีกันเลย
จิบแต่จิบนานๆจิบ
เรียบร้อยครับได้จนได้
มันน่าเหยียบตรงหินช้างเลย
ริวตันเสี่ยงโตโกโฮโกไม่มีกุ๊ก
<laughs> ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่นี่โอ้
เดี๋ยวโทรแล้ว
รีบทำเลยนะ
ริวตันเสี่ยงโตเสี่ยงโกโฮโกไม่มีกุ๊กนะ กิ๊บเลย โอ้โห
แบบัว
ไม่แดงข้างล่างพูดยังแดงเลย
รีวิวนกบ่อพลอยนี่
ของดีบ่พอใช่ป่ะ
ริวตันนะ
ริวตันเสี่ยงโตโกโฮโกไม่มีกุ๊ก
ครับ เดี๋ยว ผม ต้องขออนุญาตกลับก่อนครับ เพราะว่า จันเอต้องขายก๋วยเตี๋ยวจันเอโทรตามนะครับ เดี๋ยวต้องให้พวกจันอาร์มกับจันไอซ์ เล่นกันต่อครับ ตอนนี้ก็ จันอาร์มก็ได้แล้ว1แต้ม จันเนาะ1แต้มจันซัก1แต้ม เดี๋ยวต้องรอดูตอนเย็นว่าเขาจะได้กันกี่แต้มครับแต่ผมต้องขออนุญาตหนีครับก่อนครับส่วนผมก็ แห้วเหมือนเดิมครับ ต้องมาแก้มือใหม่ครับบ่อพลอย ยังไม่ได้ตัวใหม่ครับ ได้แต่ตัวธรรมดาธรรมดาไปอยู่ครับ ถ้าอาจารย์ท่านไหนสนใจนกเฉลย บ่อพลอยหรือนกเฉลย ที่ไหน ที่พวกผมไปตามไปต่อกันถ้าสนใจ ก็ ติดต่อได้ที่ ช่อง ทางเฟซพันมองมีครับ แล้วก็ เบอร์โทร 0822245431 ครับ เดี๋ยวผมจะลงมาให้ด้านล่างอีกทีนึงครับ ครับ สวัสดีครับ